ทำนายความฝันเลขนำโชค ฝันว่า วาดรูป ฝันว่า วาดรูป แปลว่าอะไร ฝันว่าวาดรูปแปลว่าอะไร อาจารย์เอ๋ก็จะใช้ ไพ่ ทาโร่ทำนายนะคะ ฝันว่าวาดรูปแปลว่าอะไร ฝันว่าวาดรูป ท่านจะมีครอบครัวที่มีความสุขดี ท่านจะมีครอบครัวที่อบอุ่นและมีความสุข ช่วงเนี้ยมันมีคน จ้องจับผิด ณ เวลาเนี้ยตอนเนี้ยมีคนน่ะ เอาคุณไป วิจารณ์ ตอนนี้มันมีคนเอาคุณไปวิจารณ์ในทางที่ไม่ค่อยจะดีนัก แต่คุณเป็นคนที่ ปรับตัวเก่งมาก คุณเป็นคนที่ปรับตัวเก่งมาก เพราะฉะนั้นเนี่ย คุณก็สามารถที่จะเอาตัวรอดได้ในทุก สถานการณ์ ถึงตอนนี้มันจะมีคนวิจารณ์คุณไปในทางที่ไม่ดีนะ แต่ ถึงตอนนี้มันจะมีคนวิจารณ์คุณไปในทางที่ไม่ดีอ่ะ แต่มันก็มีหลายคน ที่ ให้การสนับสนุนคุณ มีผู้หญิง อายุมากกว่า จะให้ความช่วยเหลือคุณ ถ้าหากคุณมีคดีความหรือกำลังมีปัญหากับใครอยู่ คุณจะเป็นฝ่าย ชนะ หากคุณกำลังมีปัญหาหรือมีคดีความกับใครอยู่เนี่ย คุณจะเป็นฝ่ายชนะ ส่วนคนที่นินทาว่าร้ายคุณเนี่ย เขาก็ทำอะไรคุณไม่ได้ มีผู้หญิงอายุมากกว่าอยากจะเดินทางมาหาคุณค่ะ ด้วยความกล้าหาญที่คุณมีเนี่ย คุณสามารถเอาชนะ อุปสรรคและศัตรูได้ เลข นำ โชค 4 1 4 1 1 4 ขอให้ทุกท่านโชคดีค่ะ